เรื่องนี้อะไรอีปาถัแกแปลว่ากดแห่งกรรมจำไม่ได้มันคือยกตัวอย่างเวลาเป็นสาวรุนรุนหรือเป็นหนุ่มรุนรุนมันหนักไปทางไหนหนักไปทางทูสาวไหมหนักไปทางมีแฟนหนักไปทางเรื่องอะไรแต่อะไรมันจะผลักผลออกมานั่นมาผลออกมาแล้วเราก็คลิกหนอ รู้หนารู้หนอรู้หน,หนอเนี่ยยิ่งตื่นรู้แล้วพอเรารู้จริงใชนมหมมันจะซุบลงไปเลยมันจะเอาเรื่องอื่นต่อไปอเนี่ยเรื่องนี้ยังไม่ทันหายความควายไม่ทันหายเข้ามาแทกความงวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทกจุตมั้นก็จะคิกอยู่ตลอดเลยาการอย่างนี้เป็นต้น ราะฉะนั้นขอให้กาหนดภาปต่อให้มันเลยไปไม่ได้ภาต่อให้มันเลยไปนะแล้วไม่กําหนดเดี๋ยวมันโผล่ใหญ่เลยโผล่ใหญ่เลยเรื่องนั้นไม่ทันหายเรื่องนี้มาแยะเพราะฉะนั้นท่าน,นจึงใจได้ปัญญาปัญญามันจะบอกเนี่ยมนุษย์เราเป็นอย่างนี้กันคิดบางคนก็ชอบเชา่าเลยบางคนก็ใจหดหูเหยี่ยวแห้ง คันตื่ที่มนุษย์เราเป็นอย่างนี้แล้วหนอมันมีอะไรที่สดชื่นเลยเราจะได้กําไรจากตอนนั่งสมาธิแล้วก็ตอนเดินตรงกลมเรื่องอีปาถามจะมาแล้วของใครคิดเรื่องอะไรก็ทำไว้กําหนดให้มันหายไปเอาแต่ปัจจุบันให้เหลืออยู่เฉพาะปัจจุบันอนาคตมันอยู่อีกไรล ว่าจะทํางานอย่างนี้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนั้นอย่างนั้นมันไปแตไ,ไม่ได้หรอกแต่ตัวปัญญาเนี่ยนะมันจะช่วยบอกเราเองปัญญาเนี่ยแปลว่าความรอบรู้เนี่ยรอบรู้ในเหตุผลกับข้อทุจริงมันจะฝังอยู่ในใจิตใจเราแล้วเราก็จะจําได้ว่าต่อไปเนี้มันจะจำาถ่งที่ดี ไอ้ชิงเคื like eles, ่อมาดีมันจะพัดออกไปก็เรียกว่าแยกแยะแยกแยะคิดอย่างแยกแยะทำรวมคิดคิดเรื่องที่ไมาดีเอาออกไปแต่จิตใจเรียกว่าบาปในใจเป็นทุกคนไม่ใช่่าไม่เป็นทุกคนเป็นทุกคนเลยเรื่องทะเลาะกันกับพี่นอนทะเลาะกันกับสามีภรรยา เรื่องที่มันเกิดขึ้นมาครั้งไหนมันจะโผล่เลยเรื่องไม่สองเรื่องเอาอากดชละกามก,กับกุชนละกามเรียกว่าธรรมานุป,ปัฏฐานมันจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นชัดเจนขึน้นชัดแจ้งในต,ตัวเราแล้วเพราะฉะนั้นพยายามหน่อยกินน้อยนอนน้อย,อยพูดน้อยทำความเพียรมากทำความเพียรให้มาก องค์นี้จะได้ผลในภายในเจ็ดวันเนี่ยแต่เราก็รวมว่าดัชนี้ต่อไปมันมีปัญหาอะไรนะคือไรลัทมันจะแก้ได้ง่ายเนี่ยยากที่สุดแล้วที่ละมาเนเรื่องจึกเนี่ยยากที่สุดเราถึงไม่รู้ว่าจิกนี้มันสับสนจริงๆสับสนอิรามานเวลาเราแบนจงกรมเนี่ยขวายากหนอ หยุดท่านิดหนึง่งแล้วก็ใช้โยกตัวหน่อยช้ยางนอเอาเอาก้าวยาวของเราอย่าไปเอาก้าวาั้นก้าวของเราธรรมดาคือเราเดินธรรมดาเนี่ยแล้วก็วาายางนอแล้วโยกตัวขึ้นช้โยกตัวให้ด้กจังหวะให้ด้ะจังหวะแล้วเนี่ยมีเรื่องอะไรเนี่ย เรื่องอาุศลเรื่องกุศลเรื่องแาธทรมาในปันตนข้อาดิสุมันจะโผล่เรื่อยเลยแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยเราเดินจงกรมแม้เรานันไม่มีใดเลยที่ว่าเฉยจิดอยู่ทีม่มันนี้แล้วบางคนบอกโอ,โอ,โอโ้หลวงพ่อทาไม่ได้ผลบอกไปางทำไมได้ผลมันคิดร้อยแปดพันประการนั่นแหละได้ผลแล้วทาไม่มีโอกาสที่ชิดแปดพันประการแสดงว่าติดใจยาก เขาเรียกจ,จิดใจได้ปิดสยบสยอง้างคนไปโรคประสาทนะไปโรคเครียดเนี่ยมันจะบอกเลยมันจะบอกเลยโผล่โน่นโผล่นี่กำหนดไม่สัตวครับส้นโอลมานสับส้นโอลมานแล้วทำให้เครียดอันนี้อย่างหนึ่งอันนี้บางคนไม่เข้าใจอย่างนี้ไม่เข้าใจไม่ได้ อันนี้ชัดเจนนยตอนนี้เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรื่องอะไรจะโผล่วันเนี้ยจะโผล่เยอะเลยแต่บางคนชอบเป็นหวยวันนี้จะออกนะวาย,ย่างเนาอค่าย,ยางหนอไอจิตสำนึกเก่ามันจะโผล่เลยเอ๊ะมันตัวอะไรเนี่ยไอจิตเขาบอกมาเมื่อวานเนี่ยนะ ไอ้จี่ไปมาทะเลาะกันเองขาอย่างหนอชายอย่างหนออาจารย์กรอบปูนบอกว่าเลข้าหนอเลขหาเห็นไหมล่ะและไอ้จีบีมันก็โผล่มาอยู่แต่ยังชายอย่างหนออยูไ่ไงคนเคยยันหวยไปยังไงแล้วคนที่มีแฟนมากมีแฟนหลายคน ยังไม่ตกลงตรงใจขวาอย่างเนอซ้ายอย่างหนอ,แอะแหมเอาขวาอย่างเนอซ้ายอย่างหนอคนไหนดีหนอเนีย่ยมันจะมาบอกอย่างเงี้ยเราจะได้กำไรชีวิตไอ้สติตั้งดูแล้วพอสติตั้งรวมเอตาคตาแล้วว่าหนึ่งไม่มีสองแล้ว จยรล้ไเดียกันทีไม่สมควรทั้งสามคนคือมาขอเนี่ยคือรัมลากก็มันเนี่ยไม่สมควรเ,เอาเดินตรง,งไปเพราะสติดีกันปั๊บไอคนที่รัรลากอะแต่กลายเป็นคนเกลียดปองรู้จึงเกลียดยังไงฮะโนดรู้ไหมอ้าวเกลียดขึ้นมาแล้วลากป็ลวง รูกคำอะไรละลาบเป็นล่วงไหมลูกก็ให้อธิบายฮะเราเปลี่ยนไอ้คนนี้เราลกไอ้คนละลาบเป็นล่วงพอได้ปัญญาปั๊บมันจะกลายากลับหน้าด้วยไปหลังมือไอ้คนละลาบเป็นล่วกกลายเป็นคนที่เลวไปไอ้คนนี้ไม่ละลาบเป็น่วงพูดจาเขาเพราะที่เราไม่ชอบมัน เพราะนิสัยเราชอบคนละลาบตะลวกแล้วเด็กรุ่นใหม่เนี้ยสาวรุ่นใหม่จะมันจะหมายถึงพวกเราเชอบให้ละลาบตะลวกให้ล้วให้ควักไม่รู้เรื่องอะไรทำไม่ลวกไม่ควักสแสดงว่ามันไม่รักลองมาเดินตรงตรเยมันน่าปฏิบัติกองหนอรบนอะที่เราเคยรักกับมันกองเนอนี่สมมตินะไม่ใช่พวกเราจริงจนะเดี๋ยวจะหาว่าพวกเรา อายงหนอนำมาพองนอลุกนอปัญญาจะบอกละเอียดกว่านี้ว่าคนเนี้ยไม่ล,ะละ้ลาบเลยวแต่เขาพูดจาเท้าที่ไม่เป็นแต่เขารักเราด้วยความบริสุทธิ์ใจเขาไม่ทําเราให้ทําใจถึงหาว่าเราก็เขาจะเลิกลากันต้องต้องทาบทไหมจะเลิกยากต่อกันนะ มันก็ไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นสรุปเกี่ยวความรักไครนุษย์อย่ารักให้มันหมดเอาแต่เรื่องเดียวนะเคลียดใครอยากเกลียดหมดมันก็วางหน้ามันสนิทเอาเพราะว่าคนเนี้ยเขาจะชอบเราเราจะชอบเขาแต่ใจจริงแล้วในขณะนั้นเรายังไม่ชอบเพราะยังไม่รู้ว่ามันแสดงความรักอะไรยังไงแล้วลคนรุ่นใหม่เนี้ยมันไม่รู้ภาษาเลยนะ ต้องขอโทษต้องสแสดงความรักวัยคนนี้มันละ,ะลาบไปล่วงมากมันต้องรักกันมากเนี่ยแต่เวลาเลิกกันไปแล้วเนี่ยไม่รักกันจริงมันจอะอายเขาไม่เนี่ยอายเขาไม่อ,ไอยู่ไร้รักนะนะแล้วคนนี้มันไม่ลาเปล่วงไม่ไม่ไม่ต้องอธิบายนะไม่ต้องอธิบาย กลายเป็นคนดีไปเลยพึงหาคนแล้วไม่แต่งงานก็มันเราก็เป็นญาติก็มันเป็นพี่น้องก็มันดีก็หาเีื่ต้องมาเป็นผัวเมียกันเห็นด้วยไหมเนี่ย <THE S 1> เลยก็มาเป็นพี่น้องกันเยอะแยะเนี่ยมี่เขามาลากเราตอ้เพื่อละลาวปล่วงเนี่ยไอ้พวกเลวทั้งนั้นรู้เรื่องไหมเนี่ยเนี่ยมันจะโผล่ในเรื่องกระการ แตาลากคนนั้คนี้ลากคนนี้มาทั้งรักทั้งแทนทั้งแหนในช่วงทั้งหึงทั้งห่วงเรบพุ่งถิงชัยหนักหน่วงในหัวใจเกิดขึ้นเลยก็การที่กนในข้ามนั้นจะมองให้พวกชือลาพวกเลวไปเลยเหมือนอย่างผู้ชายมียากเป็นใจคนขึ้นบานเปิดหน้าต่างประตูเกาเปิดแน่นูใช่ได้หรือคะ ถ้าเราเป็นผู้มีปัญญาจะไม่สนใจกับคนประเภทแต่คนเราที่มีดวงหัตถายคล้ขึ้กันชอบอย่างนั้นก็จะเปันญาได้ก็คุณอย่างนั้นแน่นอนแล้วเอาดีไม่ได้บางคนกาฝึกบุคค้ชายเนี่ยน้องพ่อครับผมเนี่ยแก้วเลยเมตตาแน่เลยไปไหนผู้หญิงเกยโยกลาวโอ้โหได้เมียต้องเสียตัวคนถูกต้องหมื่นปอร์เซ็นต ถูกต้องหมื่นเปเซ็นคืออะไรได้ก็ไม่ดีให้ที่ดีก็ไม่ได้เขาถูกไหมได้มาไม่เป็นเรื่องเป็นรยาวกับเพรหแลกเนี่เราต้องพูดตรงเลยไอ้ที่ดีเนี่ยเขาเรียบร้อยดีมือแม่ญาดีเขาก็ไม่เอาเราเนาะไอ้คนที่มีเมียมากเป็นอย่างเนี้ยเขาไม่เอาเราหรอก มันจริงๆมันรักกัน,ย,นยังไงนี่ยกตัวอย่างแมนเล่าพูดแล้วมันเรื่องยาวทุกอย่าคนในกรุงเทพเป็ญญาโทรแล้วแต่ผู้ชายปปิญญาเอกดอกเตอร์ม,มาจากอเมริกาแต่บางคนดีพ่อแม่ตายหมดตั้งแต่เล็กๆพ่อแม่ตายตั้งแต่เล็กๆแล้วเขาก็นั่งสมาธิเคยมันนั่งสมาธิวันนี้ แต่แต่เป็นเด็กพอแม่ตายหมดอยู่ก็นนะนะทรงให้เรียนจบปัญญาเอกที่ราฐโุรสิงตันหมาอ,อะไรจำมาใหญมันรนานก็ามารักะผู้หญิงที่ปัญญาโทน่นะแล้วเขาก็มาจากเมืองนอกเขามาเป็นเมืองไทยเขาไม่มีพี่น้องน้องด้วยมีแค่สองสามคนนองนั้นมีญาติทางหา พ่อแม่ตายมาแต่เขายังแบกบอก็อยู่กันหน้ามาอย่างนี้แล้วผู้หญิงเนี่ยนะชวนชวนเจาเตอร์เนี่ยชวนไปดูหนังสมัยก่อนเขามีหนังชวนไปดูหนังไอ้เจ้าเตอร์เนี่ยบอกว่าไงวนะไปก็ใครคุณไปก็ใครเอาไปตัวก็ตัวแล้วไม่มีไม่ได้หรอกนะก็อแม่ไปด้วย เอาพี่อย่างน้องไปด้วยคนปริญญาโทนี่ว่าไงไมนะไม่ต้องแล้วเดี๋ยไปุ่งกับแม่เขาเลยก็้ก็ไปกับผู้ชายไปไม่ได้หรอกเธอขอคอยอาหารอินทาแลถ้าเธอจะเสียนะพี่ไม่เสียแล้วน้องเองรู้ไหมพี่ไม่เสียแล้วนอ,วน,อนจะเสียอย่าทำอย่างนี้ ทำให้ดเตรเด็กคิดทำไมเธอเป็นอย่างไม่ใ,ใจจายไม่พูดนะไม่ใ,ใจจายว่าทํำไมเธอเป็นต่อแม่ไปแม่เขาไม่หวังแล้วก็ดีแม่ออกมาจจกในห้องก็ดีแล้วบอกว่าคุณแม่ครับน้งองเขาจะไปดูนหนังตะโวนพ้มไปไม่ได้เราต้องคุณแม่ไปด้วย ทำให้แม่เขาซึ่งใจต่อไปคืออาทวนกันไปทวนไปหน่นเข้าไปแล้วทานอาหารกันแล้วกรุงเทพทำไมนิ่โยมกันนะคน,มมนับนาลุมนเขาลงได้ลากกันเชิญทานอาหารด้วยกันมันเป็นยังไงไม่เข้าใจเราเนี่ยกัาจะอยู่มายังไม่ไม่มีใครเคยเชิญไปทานอาหาร ถาว่าคุยนะเราแกวเรือไปเนี่ยพุิีจะพาเหม,มอนหงอแล้วตกน้ำไปเนาเราต้องแกวเลี้ยวมารับมันไม่งั้นมันก็ตกน้ำตายเนาะไม่ใช่โกหกเรียงจริงมันจะเกินเพราะมันช้าพาลื่นไปเอง่รือแม่นิลหรือเราจะคลิกมากไปเนาะเราอาจจะคิกมากไปก็ได้ เมื่อตอนที่เราเป็นเด็กรุ่นอยู่มัธยมศึกษยตอนนั้นยังไม่ไหลาออกปกเรือขาวก็จะชวนเราไปดูงานวันลายวัดของพระสีอานแต่ใครเคยไปมันหนีจะเห็นวัดหลายปกเรือขาวจะชวนเราไปแล้วเราก็เป็นคนเสริมสวยการคช้วให้เสร็จและดัด,ดผมให้ด้วย นี่เป็นช่างดัดผมเนี่ยให้เหล็กเผาไฟเผาไฟแล้วก็งานดัดผมให้ผมนี่ทําำงานทำงานแล้วเขียนคิ้วให้เสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็ไปด้วยกันเนี่ยเราต้องประกาศเลยเนี่ยเธอไปก็เราอย่าไปตามคนอื่นไปนะถ้าต,ตามคนอื่นไปเนี่ยกลับมาเนี่ยพ่อแม่เธอจะฆ่าเราซะแล้วเราจะเอาลูกสาวไหนไมาใชอยานะ ไม่ละแล้วก็ไปยากลำบากเหลือเกินมันไปกีนอะไรเข้ามะทองมันเดินห้องเดินเลยตายเลยหนีหมดเลยพวกนั้นหนีหมดเนี่ยพวกผู้หญิงกันเนี่ยใช่ไม่ได่าเวลามีทุกข์ไม่ทุกข์กันมันง่วงนอนมันตื่นสองนี้เลยเนี่ยยอดลอยราที่งาแ้คือมันทองเดินเป็นโรคไอฮีวาเนะี่ยรอฮีวาเลยครับ อ่องเดินทั้งอาจเจียนเท่าไหร่แล้วเขาเป็นสาวแล้วเราจะไปอุ้มเขาไปได้เนี่มันน่าทุเรศทุลังกาแล้วเราก็จะเสียโมมมจารีเฮ้เจริงจริงนะแล้วทำยังไงร,รายรัดดูไหมเราต้องลงทุนเยอะตอนนั้นเราแข็งแรงจะอุ้มมันไปอย่างเนี้ยเขาก็เป็นสาวมันน่าเกลียดนะ ให้มันขี่คอซะเลยนอจริงๆแล้วขี่คอเราแ,แล้วก็ตัวมันก็เล็กไปเลยแล้วก็จะเดินไปคอ่อยๆอยหยุดไปแล้วก็ทางข้างหลังมนะันเนี่ยมันก็ถ่ายลงหลังหลังแล้ว,ลวเนี่ยบนปากมันก็อจจัคคีลงนี่เลยเข้าไปนี่ปากกรเลยเข็มๆไปแหลมไปแลมแล้วเราก็เชล็ดเนี่ยลงทุนด้วยขนาดนี้เลยนะ ก็จะถึงบ้านสว่างเลยแต่นั้นเข็ดเลยไม่ชวนผู้หญิงไปไหนไไม่เอาหนีเนี่ยมน่าจะควยกันหนีนี่เรื่องจริงนะเนี่ยวัดลายใครรู้จักวัดลายไหมวัดลายหล,หล,หล,หลหวงพ่อเสียอานเนี่ยพระเสียนีแม่ตายอยู่เนี่ยลูกย่อยอยู่วัดลายทางไปบางขามรู้ดจักไหมจบเลย ครรู้จักวันไล่ั้างเนี่ยรู้จักวันไล่ไหมไม่แลยว,วันไล่แล้วเขามีลิเกบอกผู้หญิงเนี่ยสำคัญเราไปเนี่ยสแสดงว่าเราเนี่ยเป็นหนึ่งในกองอูนแถวนั่นใครๆก็ต้องไววเื้อเชื่อใจเอาลูกสาวฝากเราทั้งนั้นแล้วเราก็ต้องไปเป็นแถวไปก็ผู้หญิงเนี่ยมันเสียงเงินจะจะกินบะเตี๋ยวยิ่กินเนี่ยเราก็ต้องฝากตก่าง เราประกาศเด้ยอย่าไปตามคนอื่นไปนะถ้าตามไปเล้๋ยวประกับไปบ้านพ่อแม่เขาก็ไม่ไว้ใจเราเอาลูกสาวเขาให้ไปก็นคนอื่นถูกไหมแต่เราตอนนั้นอ่ะใครจะขอกันเนี่ยต้องมาหาเราเป็นเฒ่าแก่รุ่นนั้นขนาดอายุแค่ยีสิบห้า่สิบหกเลยเป็นเฒ่าแก่ขอเขาแหละทุกไลายขอทุกไลายรู้ไหม ไม่ได้ผลก็กลายแม่เนี่ยต้องประทับใจเราไปกับผู้หญิงนีงลำบากเจะอุ้มเขายัางไงเขาเป็นสาวพายเราเสียรู้ไหมไปอุมม้มสาวเขาได้เหรอเสียศักดิ์ศรีถ้าใครเขาเห็นระหว่างทางเขาเขาจะว,ว่าเราไหม ไอ้ผู้ชายที่ไหนบ้าบอไปอุ้มลูกสาวเขาผู้คนอื่นเขาดูถูกเราเขาจะมารักเราเลยเขาก็ไม่รักเราใช่ไหมถูกไหมเนี่ยทุกพูดนีแล้วให้มันขี่คอเฉยถขี่คอให้มันจับหัวเราแล้วก็นะอ้อโหยังวาดภาพได้ด้วยมันก็อาเจียนลงด้วยหัวแล้วเราหวีผมมาเสียหมดจะเจียนลงนี่แหลวเข้าปากไปด้วยนะ แล้วข้างหลังมันก็ออกที่ที่ที่อะไรอะลงหลังเปื้อนหมดเ,เป็นน้ําโจกกลโจกหลายลงนี่แล้วเราก็แบบมันไปในในหนึ่งเดี๋ยวติดมันจะมาโผล่ยที่เราพูดกันมากไปเราไปเอาลูกเขาออกระหว่างทางเนี่ยทางไปวัดไรไปบางขามท้อแก่แล้วเราก็เป็นเด็กอ่ะ อ๋อผัวแม่ผัวก็เปลียดเอาเลยแล้วก็ทาหน้าที่หมอตําแยเอาลูกเขาออกจนได้ลูกหญิงนี่เป็นเศรษฐีไปแล้วใช่ไหมเราถึงรู้หมดว่าผู้หญิงเป็นยังไงไรเราไม่รู้เลยว่าเขาออกลูกทางปากหรือทางไหนตอนนี้รู้เนี่ยใครจะเถียงไม่ได้รู้เลยรู้เลยออกลูกทางไหนอ้อนนี้ก็ เดี๋ยวเวลามันจะเลยไปนะอยากจะพูดให้ถึงเพนเลย้ะทำไปอันนี้มันต้องหนาวม่เช้ามีนักเรียนหนีไปห้าหคนนักเรียนไม่มาไม่รู้ใครไม่ได้จดไม่ได้จำชื่อนักเรียนขาดมัอเชา้าขาดเ,อเาดยอะซะเลย แต่วันนี้จะไม่ขาดนะขาดไหมวันนี้ไม่ขาดมาครบเช้านายยังมาเช้าเนี่ยเรามีของแจกแจกไปแล้วแจกไปแล้วคนที่ไม่ม,มาอดแจกไปแล้วแ่ขอฝากคนเลืองกิดจที่สับพันมากคนที่อยู่กรุงเทพ คือว่าชอบชวนผู้ชายไปทานข้าวที่นี่ไปดูนังที่นี่ในสุดเปเนยังไงรู้ไหมในสุดเป็งไงจะแต่งงานกันไหมลองไปเห็นเจ้าเพื่อ,อยนยาวเลยเขาไม่มาขอเลยเป็นเรื่องที่น่าคิดแล้ว,วกรุงเทพมันนิยมเชิญทานอาหารมันเป็นเพราะอะไรฮะ นัลมนไม่เคยทานอาหารทานาหารไดนเลยนุดไปนุดเคยเชิญทานอาหารแล้วไปกันเนะี่ยเป็นแถวทานอาหารนี่ยังไม่พอนะเป็นล้ำลานี่ล้อเลยล้อเลย เนาะอืมเดี๋ยวเพื่อจะเสียวเวลาวันนี้ก็จะทันไม่เดิน,อนสงนองชั่วโมงนั่งสองชั่วโมงจะทันเพลินเนอะจะไม่จะไม่ท,นทันเพลินเนาะ